Hello 大家好 สวัสดีทุกคนจ้า ถึงเวลาทำกับข้าวแล้วจ้า 6 โมงเย็นถึงเวลาทำกับข้าวจ้า กับข้าวเย็นนะคะ วันนี้จะผัดมะเขือจ้า 今日嚟炒矮瓜俾大家睇，呢個有兩個矮瓜啊。อันนี้ก็จะเป็นมะเขือม่วงมะเขือยาวจ้ะ สองอันนะคะ มะเขือยาวสองลูกจ้า ผัดแล้วก็จะใส่ใบโหระพานะคะ ผัดสไตล์ไทยจ้ะ แบบไทยๆ นะคะ 呢個泰式炒矮瓜㗎吓，有金不換啦，有蒜蓉同埋辣椒，大辣椒啊，唔辣㗎吓。อันนี้ก็จะมีกระเทียมสับแล้วพริกชี้ฟ้าซอยนะคะ ตามด้วยหมูสับจ้ะ 有豬肉碎啊，炒豬肉碎。首先咧就炒矮瓜先嘅，炒矮瓜先啊。เราจะผัดมะเขือยาวก่อนนะคะ ผัดมะเขือยาวก่อน ผัดมะเขือยาวก่อนจ้า 首先我哋會炒啲矮瓜先啊，炒定啲矮瓜先啊。OK，ใส่น้ำมันเข้าไป 落啲油，啲油咧多少少啊，大家啊。OK，係咁上下啦。OK，等啲鑊熱咗先啊，就放啲矮瓜，炒啲矮瓜先。炒跟住咧就潷上嚟。เราผัดมะเขือยาวก่อนนะ ตักขึ้นนะคะ พอมันสุกได้ที่แล้วก็ตักขึ้น ถ้าไปผัดเลยเราจะทำแบบนั้นก็แบบว่าอีกวิธีหนึ่งนะคะ อันนี้จะผัดแบบไทยๆ จ้ะ 好啦，就放啲矮瓜落去，ใส่มะเขือเข้าไปจ้ะ ผัดก่อนนะคะ ผัดมะเขือก่อนจ้า ค่อยๆ ผัดนะคะ 慢慢炒啦啊。
เติมน้ำมันอีกนิดนึง 再加少少油落去。 โอเค เพิ่มน้ำมันอีกนิดนึง ยังไม่ทั่วจ้ะ โอเค หรี่ไฟลงหน่อยนึง ค่อยๆ 慢慢炒落去啊，等多一陣再反轉佢就得㗎啦。唔使特登就話成日都兜兜住啊，唔使嘅啊。停咗一陣再兜啦啊！เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งแล้วก็ไปพลิกอีก แล้วก็มาผัดอีกนะคะ พลิกไปพลิกมานะคะ ตอนนี้แช่ไว้อย่างนี้ก่อนจ้ะ ผัดจ้า ทิ้งไว้สัก 1 นาที 2 นาที แล้วก็มาผัดจ้ะ โอเค ผัดแล้วก็ทิ้งไว้สัก 1 นาที 2 นาที แล้วมาพลิก แล้วมาผัดอีกทีจ้า มะเขือจะได้ไม่เละนะคะ จะได้สวยงามจ้ะ 間唔中咧過嚟兜一兜啊佢啊。 เริ่มนิ่มแล้วจ้ะ เริ่มนิ่มละ เริ่มได้ที่ละ 差唔多㗎啦，停咗一陣再兜兜下佢。 โอเคจ้า ตักขึ้นก่อนนะคะ ผัดได้ประมาณนี้แหละ เราตักขึ้นก่อน ผัด上碟先啊，ผัด上碟先。 โอเค จากนั้นเราก็ใส่น้ำมันนิดหน่อย น้ำมันไม่เยอะนะคะ น้ำมันนิดเดียว 落少少油落去啦，少少油就得㗎啦。 โอเค 落啲蒜蓉辣椒落去，ใส่กระเทียมพริกเข้าไปจ้า ผัดก่อนนะคะ ผัดก่อนจ้า โอเค 落豬肉碎落去，ใส่หมูสับเข้าไปจ้า 落豬肉碎落去炒啦 โอเค โอเค จากนั้นเราก็ใส่มะเขือยาวเข้าไป 落啲矮瓜落去炒啦。 โอเค เรามาปรุงเครื่องกันเลยจ้ะ ใส่พริกไทย 落胡椒粉落去啦。落蠔油，ใส่น้ำมันหอยเข้าไปจ้า น้ำมันหอยประมาณนี้นะคะ 落啲泰國呢個豆瓣醬落去，ใส่เต้าเจี้ยวเข้าไปจ้ะ เต้าเจี้ยวนิดหนึ่งนะคะ ใส่น้ำตาล 落啲糖落去。ตามด้วยน้ำมันงา 落啲麻油落去啦。落少少豉油得啦，ใส่ซีอิ๊วนิดเดียวจ้ะ โอเค ผัดเลยจ้า 落少少水落去，ใส่น้ำนิดหน่อยจ้า ใส่น้ำไปนิดเดียวนะคะ ใส่น้ำนิดนึง ผัดจ้ะ จากนั้นเราก็ใส่โหระพาเข้าไป 落啲金不換落去。炒一炒，兜一兜佢就完成㗎啦。ใส่โหระพาเข้าไปแล้วก็ผัดจ้ะ ชิมก่อนนะคะ อร่อย 好食啊，好味。嗱，咁就搞掂㗎啦。โอเคแล้วจ้ะ ปิดไฟได้เลยจ้า ผัดมะเขือยาวของเราก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคนะคะ โอเค 大家再見 ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า。